รถสวยครับ ถูกใจมากครับ
ก็สวยค่ะ เหมือนใหม่เลยค่ะ เหมือนมือหนึ่งเลย
แนะนำนะครับว่าที่นี่รถเยอะและรถดีจริง ๆ ครับ มาเลือกรถกันได้เลย
ก็ใครที่สนใจออกรถนะครับก็มาที่บอยออโต้กรุ๊ปได้นะครับก็อนุมัติผ่านไวครับเอกสารไม่ยุ่งยากครับผม
ค่ะเราก็มีการตรวจสภาพรถให้จากบริษัทอูอินสเปคชั่น 344 จุดเลยค่ะลูกค้าใจได้ว่ารถเราผ่านการตรวจสภาพรับประกันเครื่องและเกียร์
แล้วก็บริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีมากค่ะ เซลล์ให้คำแนะนำทุกอย่างเลย
ก็แนะนำรถสวยและคุณภาพดีที่บอยออโต้กรุ๊ปนี่ครับ เซลล์ประสานงานได้ดีไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจรถมือสองก็เต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปนะคะ มีรถให้เลือกหลายแบบ แล้วก็เป็นรถที่มั่นใจได้ว่าคุณภาพชั้นหนึ่งใช้ได้เลยอะค่ะ บริการใช้ได้นะคะ บริการดีมาก
ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ก็แนะนำมาหาเราได้เลยที่บอยออโต้กรุ๊ปค่ะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4 ติดกับสวนจตุจักรมีนบุรี ก็หาไม่ยากเลย แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ